สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวเครื่องเล่น DVD พกพานะครับ หรือว่า Portable DVD Player นะครับ ยี่ห้อ SOUNDMILAN นะครับนี่ครับ นี่คือ SOUNDMILAN DVD Player นะครับ Portable DVD Player หรือคนไทยเราก็จะเรียกกันติดปากว่าเครื่องเล่น DVD พกพานะครับ ยี่ห้อ SOUNDMILAN นะครับ รุ่นนะครับนี่ครับชื่อรุ่น ML นะครับ ชื่อรุ่น ML 1389 นะครับ นี่คือเครื่องเล่น DVD พกพายี่ห้อ SOUNDMILAN ML 1389 นะครับ หรือว่า SOUNDMILAN Portable DVD Player นะครับ ในส่วนของเมนูต่างๆ ก็มีปุ่มให้กดได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้ามือ 2 นะครับ ไม่มีรีโมทนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่มีรีโมทแต่ว่าก็สามารถที่จะกดจากเมนูต่างๆ ในนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ขนาดจอนะครับ 10 นิ้วนะครับ จอ 10 นิ้ว เดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องนะครับ ตรงด้านข้างตรงนี้มันจะมีปุ่มให้เปิด power on เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเห็นเป็นโลโก้นะครับของยี่ห้อ SOUNDMILAN นะครับคุณผู้ชมครับนี่แหละครับโลโก้เดี๋ยวนะครับรีวิวคนเดียวก็จะนี่ครับโลโก้ยี่ห้อ SOUNDMILAN นะครับนี่คือ SOUNDMILAN Portable DVD Player นะครับ สามารถอ่านแผ่นก๊อปได้นะครับ แล้วก็สามารถอ่านแผ่นได้ตั้งแต่ CD Audio นะครับ แล้วก็ MP3 แล้วก็ VCD แล้วก็ DVD นะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ USB หรือว่าเสียบ SD card นะครับ ฟังเพลง MP3 จาก USB ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องแล้วนะครับ คุณผู้ชมผมก็จะทำการทดสอบนะครับ คุณผู้ชมครับ ทดสอบการเล่นแผ่นนะครับ แผ่นแรกนะครับ ที่ผมจะทดสอบก็คือแผ่น CD Audio นะครับอ่ะผมจะกดเปิดถาดขึ้นมานะครับ ตรงนี้แล้วก็ใส่แผ่นให้มันดังแก๊บแบบนี้นะครับ CD Audio แล้วก็ปิดถาดลงไปนะครับ คุณผู้ชมครับ ลองทดสอบการเล่นเพลงจาก CD Audio นะครับ คุณผู้ชมครับ มาลองฟังเสียงกันดูนะครับ เพลงผมจะให้ฟังได้ไม่นานนะครับ คุณผู้ชมเนื่องจากติดลิขสิทธิ์นะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ ต้องกด next ไปนะครับกด next เพลงที่ 2 ไปนะครับ คือให้ฟังนานเวลาอัพขึ้น YouTube มันจะติดลิขสิทธิ์ครับ เสียงดีครับเพลงที่ 3นะครับ อันนี้ CD Audio อ่ะก็ stop นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ stop ตรงนี้นะครับ นี่ครับสัญลักษณ์ stop ก็อยู่ตรงนี้ สัญลักษณ์ play ก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ นี่ครับสัญลักษณ์เป็นลูกศรชี้ขึ้นไปตรงนี้คือกดถาดเอาแผ่นออกนะครับผมจะเอาแผ่นออกนะครับ ให้มันจับให้มันหยุดแล้วก็ ทำการทดสอบเพลง MP3 นะครับ ดูแผ่นโอ้โห มีลายเยอะเลยนะครับ มาดูกันว่าแผ่นลายเยอะๆ เก่าๆ แบบนี้ซาวมิลานตัวนี้จะสามารถอ่านได้หรือเปล่านะครับ นี่คือเครื่องเล่น DVD พกพาซาวมิลานรุ่น ML1389 นะครับ ขนาดจอ 10 นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับ ก็อ่านนะครับคุณผู้ชมครับดูครับอ่านแผ่นดีมากครับ เพราะว่าแผ่นเก่าๆยังอ่านเลยครับ ดูครับ กด next นะครับMP3 หรือเพลงจะฟังนานไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับติดลิขสิทธิ์ทันทีครับ กด next ต่อไปฟังเพลงที่ 3 ไป แม่อ่านแผ่นดีมากครับกด stop ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาถาดออกตรงนี้นะครับ กดเด้งเอาถาดออก มันอาจจะยังหมุนไม่ ยังหมุนไม่หยุดแล้วก็สามารถทำให้มันหยุดได้นะครับต่อไปหนังเรื่องอะไรครับนี่แหยมยโสธร3นะครับ ทดสอบ VCD นะครับ แผ่นนี้เป็นแผ่น VCD ครับคุณผู้ชมครับมาดูกันว่าการอ่านแผ่นนั้นจะอ่านดีเยี่ยมขนาดไหนครับสำหรับเจ้าเครื่องเล่น DVD พกพายี่ห้อซาวมิลานตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ แม่อ่านดีทีเดียวนะครับ ชัดเจนครับคุณผู้ชมครับ DVD พกพายี่ห้อซาวมิลานนะครับ อ่านแผ่นได้ ทุกแผ่นเลยครับตั้งแต่ CD VCD MP3 DVD แล้วก็VCD นะครับ ซึ่งอ่านได้ดีทีเดียวนะครับนี่ครับอ่านทุกแผ่นเลยที่ผมทดสอบมานะครับ
โอ้พักครับพักด้านนี้เลยครับพัก
Stop นะครับคุณผู้ชม สำหรับเครื่องเล่น DVD พกพายี่ห้อซาวมิลานนะครับ ก็จะอ่านแผ่นได้เป็น CD Audio นะครับ แล้วก็MP3 แล้วก็ VCD แล้วก็ DVD นะครับต่อไปผมจะทดสอบแผ่น DVD นะครับคุณผู้ชมครับ มาดูกันนะครับ แผ่น DVD ตัวนี้มันมี 2 เรื่องนะครับในแผ่นเดียวนะครับ หรือเขาเรียกว่าแผ่น2 in 1 นะครับคุณผู้ชมจะเห็นนะครับเขาเขียนไว้ว่า2 in 1 เลยนะครับ ตรงนี้นี่ครับเขาเขียนอยู่ข้างบนว่า 2 in 1 ก็คือมีหนังเรื่องนี้ 1 เรื่องแล้วก็นี่ 1 เรื่องนะครับ มันอยู่ในแผ่นเดียวกัน เดี๋ยวมันจะมีเมนูให้เลือกนะครับแล้วก็ปิดถาดลงมาครับ แล้วก็รอมันอ่านสักครู่นะครับคุณผู้ชมครับ อ่านแผ่นดีทีเดียวครับจากการทดสอบนะครับคุณผู้ชมครับ เครื่องเล่น DVD พกพายี่ห้อซาวมิลานครับคุณผู้ชมครับ อ่านแผ่นดีทีเดียวครับคุณผู้ชมครับนั่นนะครับ อ่านแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห คุณผู้ชมครับ อ่านแผ่นดีเยี่ยมจริงๆครับคุณผู้ชมครับ นี่คือเครื่องเล่น DVD พกพายี่ห้อซาวมิลานรุ่น ML1389 นะครับคุณผู้ชมครับจอ 10 นิ้วนะครับคุณผู้ชมครับ ขนาดจอ 10 นิ้วครับคุณผู้ชมครับ อ่านแผ่นก๊อปได้นะครับ ดีเยี่ยมจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สุดยอดจริง ๆ ครับคุณผู้ชม สำหรับเจ้า DVD พกพาตัวนี้ครับซาวมิลานครับ อ่านแผ่นได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ DVD พกพานะครับ Sisaket Channel ครับเสนอขายในราคา 1,900 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ